ผมเชื่อว่านะครับหลายคนนะครับคงประสบปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ ก็คือการที่ตู้เย็นแบบฝาเดียวแบบประตูเดียวไม่มีการแยกช่องฟรีซกับช่องธรรมดานะครับ น้ำแข็งมันเกาะ บางทีหนาอันนี้หนาเป็นนิ้วเลยนะ อ่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ จริงๆแล้วตู้เย็นแบบนี้ทุกตู้นะครับ ก็จะมีปุ่มละลายน้ำแข็งมาให้ในตู้เลยนะครับ ของรุ่น hairer รุ่นนี้นี่นะครับเขาจะมีปุ่มเป็นปุ่มสีเทาๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเรากดต้องกดไปให้จมนะครับ อ่าแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ตอนนี้ผมจะนอนละ จริงๆจะนอนแล้วล่ะ แต่แบบ คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีประโยชน์ก็เลยมาพูดให้ฟังนะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะนอนนะครับ ถ้าเราต้องการจะละลายน้ำแข็ง ก็ให้ละลายในเวลากลางคืนนะครับ วิธีการละลายก็พยายามเคลียร์ข้าวของที่แบบว่า เคลียร์ได้อะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำแข็งละลายแล้วเนี่ย น้ำมันจะไหลจากช่องแช่แข็งลงมาสู่ช่องเก็บเนื้อนะครับ แล้วก็จากช่องเก็บเนื้อเนี่ยก็จะไหลลงไป สู่ทางน้ำออกข้างล่างข้างนอกนะครับ ซึ่งอยู่หลังตู้นะครับสำหรับตู้ hairer ตู้นี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรไปติดขัดทางน้ำเนี่ย อของของคุณเนี่ยไปติดขัดทางน้ำมันก็จะละลายครับ แต่ว่าน้ำจะเจิ่งนองอยู่ในตู้นะครับ ผมเคยโดนมาแล้วใครแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็คือพยายามเคลียร์ของให้ได้มากที่สุดนะครับ เสร็จทำไมรู้ไหมครับ ก่อนที่คุณจะ กดก็ดูให้ดีนะครับว่า อ่า มีอะไรไปขวางทางน้ำหรือเปล่า ไม่มีนะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็สำรวจหลังตู้ว่า เฮ้ย ตรงที่มันเป็นที่รองน้ำอ่ะ มัน มีน้ำอยู่มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย น้ำมันอาจจะ มีอยู่ แล้วก็ น้ำแข็งตรงนี้มีมากเกินไปนะครับ พอละลายเป็นน้ำมันก็จะล้นนะครับ พอล้นก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ก็ต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึงนะครับ พอ เราคิดว่าเราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมเราก็ กดปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มสีเทาๆนะครับ เป็นปุ่มละลายน้ำแข็ง กดลงไปให้สุดเลยครับ มันจะมีเสียง ได้ยินใช่ไหม อันนี้แหละครับ แล้วเราก็ปิดตู้เย็นแล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเช้าก็มาดูกันนะครับ ว่าน้ำแข็งจะละลายไป ขนาดไหนยังไงนะครับ
เอาละครับ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ ผมก็ได้ ออกมาดูตู้เย็นนะครับ ก็ตอนนี้จริงๆมัน สิบ สิบชั่วโมงกว่าๆ สิบชั่วโมงครึ่งครับ ก็ที่ให้เปิดตอนกลางคืนนะครับ จริงๆตอนกลางวันก็ได้มั้ง แต่ตอนกลางวันผมขี้เกียจมานั่งดูไง ก็เลยตอนคืนกูนอนไปเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี่น้ำแข็งมันร่วงออกมาจากฝา ช่องฟรีนะครับ ก็มีเสียงคุมคามนิดหน่อยนะครับ ตามสเต็ป ก็เดี๋ยวเราก็เอาน้ำแข็งนี้ <laughs> เอาน้ำแข็งนี้ไปทิ้งนะครับ โอเค แล้วก็ ตู้เย็นก็น่าจะกลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับ อ่า โอ้โห เละเข้ามาถึงข้างในนี่เลยนะครับ แล้วก็น้ำอะไรถ้ามีเจิ่งนองอยู่ในวัสดุ อะไรที่ของคุณนี่ก็พยายามเคลียร์ให้หมดนะครับ เพราะว่า พอมันสิ้นสุดกระบวนการนี้แล้ว มันก็จะเกิด อาการแข็งตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แข็งตัวขึ้นมาอีกครั้ง ใช่ไม่ใช่ว่ากล้าเปล่า ไม่ใช่ ก็มันก็จะเป็นน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง ดังนั้นก็ เช็ดออกกวาดออกให้หมดนะครับ อ่า ส่วน น้ำที่ มันอยู่หลังตู้เย็นเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เต็มตู้แล้ว ผมก็ต้องไปจัดการไอ้น้ำตรงนี้นะครับ อ่า ไม่งั้นก็ จะ มันจะล้น อันนี้ก็ต้องระวังด้วย จริงๆแล้วถ้าใครแบบโอ้โหแบบ น้ำแข็งเกาะหนาเป็นนิ้วสองนิ้วที่ อ่า ไม่ควรเปิดระบบ อ่า ละลายน้ำแข็งทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ บ้านเรานองไปด้วยน้ำได้นะครับ อ่า ก็จริงๆสำหรับบางคนกลางวันก็ดี แต่สำหรับผมคิดว่ากลางคืนดีกว่าครับ อ่ะ สมมติการละลายน้ำแข็งเนี่ยดียังไง ก็มันก็จะช่วยให้ ระบบทำความเย็นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็คือจะเย็นเร็ว แล้วก็เย็นมากกว่าการมีน้ำแข็งเกาะนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันช่วยประหยัดไฟด้วย อ่า ถ้าใครรู้สึกว่ามันดีอย่างนี้ ก็อย่าลืมละลายน้ำแข็งกันบ่อยๆนะครับ ผมละลายน้ำแข็งทุกเดือนครับ สวัสดีครับ